โอ้ยไปจอดอะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้ ตายแล้ว เฮ้ยมองอะไรกันวะดูรถด้วยเด้โอ้ รถใหม่แล้วเว้ยด้วย อือหือ ขับรถให้มันดีๆหน่อยดิ เฮ้ยโอ้มอไซค์ขับดีๆดิวะแม่งเฉียดรถกูขึ้นมาทำไงเนี่ย คนสมัยนี้ เป็นอะไรกันหมดก็ไม่รู้ เอ้า นั่นลุงตาบอดนี่หว่ายืนทำอะไรวะน่ะ ใครจะมารับแกวะ ถามแกหน่อยดีกว่ามั้ง ลงไปไหนอ่ะ
ลุงจะไปตลิ่งชัน
เอาไปเดี๋ยวผมไปส่ง
อ้าวลุงเป็นแท็กซี่เหรอ
เออไป ไปลุง
โอ้ยสมัยนี้ทำไมบอกนุ่มจังเลยว่าแท็กซี่เนี่ย
โอ้ยลุงสมัยนี้พัฒนาแล้วรถรุ่นใหม่บอดนิ่มจะตาย
เหมือนเมื่อก่อนเลยลุงนั่งโอ้ยแขนนี้เนี่ย
โอ้ยลุงแก่ขนาดนี้แล้ว
ชอบรุ่นเนี้ย สมัยนี้สบายอะไรก็สบายลุง
โอ ลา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  ลงใกล้ถึงแล้วนะ ลงใกล้ถึงตลิ่งชันแล้ว
โอ้ยขอบใจมากพ่อหนุ่ม
ไม่เป็นไรลุง อ้าวถึงแล้วครับลุง
โอ้ยขอบใจมากพ่อหนุ่ม
ไม่เป็นไร
ไม่คิดว่าสมัยนี้แท็กซี่จะใจดีขนาดนี้
ถึงแล้วครับลุง
เท่าไหร่แล้วพ่อหนุ่ม
ห้าสิบบาทครับลุง
เดี๋ยวหยิบตังค์ในกระเป๋าลุงให้หน่อยนะมีหลายแบงค์เนี่ยอ่ะดูให้ลุงหน่อย
งั้นผมขอหยิบเงินนะลุงห้าสิบบาทนะครับลุงเดี๋ยวผมทอนให้นะครับผมหยิบแบงค์ร้อยมา
อ่าขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
ผมทอนให้แล้วนะลุง
ขอบใจมากขอบใจมากพ่อหนุ่ม ใจนะพ่อหนุ่ม
ครับลุง เดินนะดีนะลุง
เออขอบใจมาก
อย่าให้รถลาไปกินนะ ยิ่งตาบอดอยู่
จังไดมื้อนี้หมานบ่ได้มื้อนี้หมานบ่ได้มื้อนี้หมานบ่โอ้ได้มาตั้งห้าร้อยหมานหมานหมาน
พอได้อยู่
ถอดแว่นถอดหมวกได้แล้วบ่ต้องใส่แล้ว
เออว่ะใส่ทำไมวะเนี่ย
ไปไป หนูอยากไปกินเหล้าหนูอยากไปเต้นไปเร็วๆฝ่าวยางฝ่าวยาง
คนสมัยนี้แม่งคนสมัยนี้มันหลอกกันง่ายจริงๆ
เร็วๆมันไปเบิดแล้วนั่นน่ะฝ่าวยาง
สบเห็นลำลองบอกเธอถึงอันตรายทูวาบทูวาบลาลาลา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุนค่ะ วันนี้มากับผลิตภัณฑ์ดีๆ คู่ครัวไทยค่ะ นั่นคือ อุ๊ยปลาร้าราชาค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกค่ะปลาร้าราชาเขาไปไกลมากๆ ไปไกลจริง ๆ มีขายทั่วไปเลยค่ะสำคัญกว่านั้นทั่วไปนั่นน่ะที่ไหนบ้างอ่าไม่บอกไม่ได้นะ ที่นี่ค่ะ ที่เดอะมอลล์กรุ๊ปหัวหมากท่าพระ งามวงวาน บางแค บางกะปิ ว้าว เอ็มโพเรียม เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พอมเมดราชพฤกษ์ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าว ดีไซน์วิลเลจ พีพอลพาร์ค เฮลโลช็อป ลาซาด้า เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาใกล้ๆบ้านคุณ ร้านสอสารพัด เดอะมอลล์กรุ๊ป เอกชัยช็อปบ้านโป่ง ขอบคุณมาก ๆ นะคะปลาร้าคุณภาพที่คู่ควรปลาร้าราชา ใครทำก็อร่อย อย่าลืมนะคะ นี่แหละค่ะ อร่อยทุกเมนูสำคัญกว่านั้นคือต้องมีต้องลองต้องชิมค่ะ อุดหนุนได้ ฝากชิมได้ อยากขายได้ค่ะปลาร้าราชาปลาร้าที่ได้รับมาตรฐานจาก ที เอ็ม พี อย.ฮาลาลรับประทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ใครๆก็อร่อย
ที่สุดในประแดกพี่น้องค่ะ สุดยอดความเป็นราชากับปลาร้าราชา โอ้อยากกิน